เตรียมเป็นเจ้าสาว มิ้นท์ ณัฐวราถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานขณะนั่งเรือหรูชมวิวสุดโรแมนติก เตรียมเป็นเจ้าสาวอีกคนแล้วสำหรับ มิ้นท์ ณัฐวราวงศ์วาสนาที่ล่าสุดออกทริปเที่ยวยุโรปกับแฟนหนุ่ม ไฮโซอย่างวิทวิทฟูจิตนิรันดร์แต่งานนี้เจอเซอร์ไพรส์เมื่อแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานขณะนั่งเรือหรูชมวิวสุดโรแมนติก ทำเอามิ้นถึงขั้นซึ้งน้ำตาแตกซึ่งถือเป็นโมเมนต์ในฝันที่เจ้าตัวต้องการให้เป็นไปอย่างธรรมชาติ และอยู่กันเพียงลำพัง ก่อนจะโพสต์ภาพวินาทีสำคัญพร้อมข้อความว่า And I said, yes, I will marry you anytime and anywhere. Love you at with TK ซึ่งแปลว่า ฉันพูดว่า ตกลง ฉันจะแต่งงานกับคุณไม่ว่าที่ไหนและเมื่อไหร่ รักนะคะ และโพสต์ต่อมา just you and only you เครื่องหมายสี่เหลี่ยม perfect moment ซึ่งแปลว่า แค่คุณและคุณเท่านั้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ งานนี้เพื่อนๆต่างพากันเข้ามาร่วมแสดงความยินดีให้กับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเพียบเลยทีเดียว